หมอเขียวค่ะ ขอกราบเรียนถามเรื่องเกี่ยวกับโรคมะเร็งคือตอนนี้ น้องสาวป่วยเป็นมะเร็งในกระเพาะอาหาร เมื่อตรวจเจอประมาณ 2-3 อาทิตย์ เพิ่งตรวจเจอประมาณ 2-3 อาทิตย์ ขออาจารย์เมตตาชี้แนะการปฏิบัติตัว และข้อมูลเกี่ยวกับการคีโมด้วยค่ะ กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะผู้ป่วยลำปาง นะ <coughs> ก็มะเร็งทุกอย่างมันเกิดจากมีพิษ ร้อนเย็นไม่สมดุลในชีวิตเราถ้าในด้านวัตถุด้านจิตก็ นะเป็นความกังวล ความเครียดความกังวล สรุปแล้วมันมีทุกข์ใจมันมีทุกข์กายมันมีพิษในกายชีวิตก็พยายามที่จะเกร็งตัวบีบเอาพิษออกแต่พิษมันเยอะมันเกร็งออกไม่หมดเกร็งตัวบีบออกพยายามดันออกพิษมันเยอะ มันดันออกไม่หมดเขาก็ผลิตเนื้อเยื่อเพิ่ม มาช่วยกันบีบเอาพิษออกก็กลายเป็นเนื้องอกกลายเป็นมะเร็ง ถ้าเราสามารถระบายพิษใจพิษกายออกไปได้ นะระบายพิษใจพิษกายออกไปได้กล้ามเนื้อก็จะคลายตัว เลือดลมก็จะไหลเวียนสะดวกพิษก็ไม่มีแล้ว นะพอพิษไม่มีแล้วเนื้อเยื่อที่ผลิตขึ้นมาเนี่ยมันก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไร เมื่อไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรพลังชีวิตของเราก็จะไปสั่งให้เม็ดเลือดขาวนี่มาสลายเนื้องอกและมะเร็งนั้นทิ้งเพราะไม่ได้เอามาขับพิษออกแล้ว นะมันไม่มีพิษใจพิษกายที่ต้องขับออกแล้วเขาก็สลายทิ้งมันไม่มีประโยชน์อะไรก็สลายทิ้งมันก็หายจากเนื้องอกหายจากมะเร็ง นะเขาเรียกว่ากระบวนการฟาโกไซโตซิสนะเขามาโอบแล้วก็หลั่งเอนไซม์น้ำย่อยมาสลายแล้วก็ขับออกไปจากร่างกายของเราก็หายจากมะเร็งได้ นะไม่ยากหรอกก็หายจากมะเร็งได้อย่างนี้นะก็ปฏิบัติให้ถูกต้อง เพราะฉะนั้นพิษใจแล้วก็ล้างออกล้างความกังวลความยึดมั่นถือมั่นออกไปในแง่นั้นเชิงนี้ เรียกว่าปฏิบัติอริยศีลทำสิ่งดีเท่าที่ทำได้ นะ แล้วก็ ใช้อาหารกายบริหารให้พอเหมาะ นะลดละเลิกเนื้อสัตว์ ผลิตภัณฑ์จากสัตว์อาหารรสจัด พยายามปรุงด้วยเกลืออย่างเดียวเท่าที่ ทำได้นะเท่าที่พอดี นะถ้าอย่างอื่นอดไม่ได้ก็ใส่เล็กน้อยแล้วก็ ใช้ร้อนใช้เย็นให้มันสมดุลให้มันสบาย ก็ทำให้มันสบาย นะนี่แหละทำให้มันสบายเบื้องต้นก็ใช้เย็น70ร้อน30ก่อนก็ได้นะเท่าที่รู้สึกสบายแล้วปรับได้ปรับมากปรับน้อยได้เท่าที่สบายใช้อาหารให้พอเหมาะกายบริหารให้พอเหมาะที่มันสบาย นะจากนั้นก็เลือกวิธีการถอนพิษต่างๆ9ข้อในวิธีไหนสบายก็ทำแบบนั้นแหละนะ ถ้าเป็นที่ลำไส้นี่ก็ใช้ส่วนล้างลำไส้ช่วยด้วยก็ได้นะเป็นที่กระเพาะ การส่วนล้างลำไส้ที่ถูกกันช่วยส่วนใหญ่ก็จะดีขึ้น หรือการพอกสมุนไพรบริเวณท้องรอบๆท้องทั้งด้านหน้าด้านหลัง ที่ถูกกันก็ช่วยได้ดีนะอย่างนี้เป็นต้นพอกเท่าที่สบาย นะก็จะช่วยได้ดีหรือแช่สะโพกช่วยก็ช่วยได้ดีนะ อย่างนี้เป็นต้น นะ นอกนั้นก็ดูว่าการถอนพิษแบบไหนที่จะระบายพิษช่วยกันออกไปกัวซาสบายไหมอย่างนี้เป็นต้นนะวิธีถอนพิษอย่างอื่นๆที่ถูกกันทำแล้วสบายก็ลองทำดูอบสบายไหม พอกทาหยอดประคบอบอาบเช็ดด้วยสมุนไพรแช่มือเท้าหรือส่วนที่ไม่สบายด้วยสมุนไพรมันสบายไหม ทดลองได้นะอะไรสบายก็ทดลองทำไป ถ้าสบายแปลว่ามันถูกกัน นั่นแหละแปลว่าพิษมันก็ออกไปเรื่อยๆสิ่งดีก็เข้าไปเรื่อยๆนะเมื่อไม่มีพิษแล้วเขาจะไปสลายโรคออกไปเองนะไม่ต้องกังวล ส่วนเรื่องการคีโมนั้น ก็ดูความสบายใจของเรานั่นแหละทำกับไม่ทำอะไรอะไรสบายใจกว่าจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ใจต้องคิดอย่างนี้ไปก่อนทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ แต่จริงๆเราก็รู้ว่าถ้าไม่ทำมันก็ดีกว่า เพราะว่า มันสบายกว่าเพราะคนที่แพ้คีโม แล้วก็แย่นะก็เยอะนะรับคีโมไปแล้วเกิดอาการไม่สบายเนี่ยมันก็เยอะ เราก็ต้องรู้ว่าถ้าไม่คีโมมันก็ดีกว่าคีโมนะเพราะคีโมเนี่ยมันจริงๆมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรหรอกนะคีโมเนี่ยมันไม่ได้ช่วยอะไรหรอกนะมันก็ไปเผาทำลายเซลล์ทุกส่วนในร่างกายของเราไม่ว่าเซลล์ดีหรือเซลล์ไม่ดีมันก็ทำลายไปหมดนั่นแหละ นะมันก็แย่ทำให้มีโรคมากอายุสั้น มันไม่ได้ช่วยอะไรหรอก นะ แต่ถ้าเรามีวิบากจะต้องรับ เราก็รับไม่ได้มี แรงกดดันจากแต่ละด้านแต่ละด้านจนปฏิเสธไม่ออกก็เต็มใจรับเต็มใจให้หมดไป นะเต็มใจใช้เวรใช้กรรมไปเลยอ้าวเต็มใจรับเต็มใจให้หมดไป อย่างนี้เป็นต้นนะอย่างนี้เป็นต้นถ้ามันมีวิบากที่จะต้องรับก็เต็มใจรับเต็มใจให้หมดไป ถ้าไม่มีวิบากที่ต้องรับก็ไม่จำเป็นต้องไปรับเพราะมันไม่ได้รักษาอะไรหรอก นะเราก็ ปฏิบัติ ยา9เม็ดนี่แหละให้มันถูกตรงเข้าไปหรือวิธีการอื่นๆที่ใช้แล้วเรารู้สึกสบายเราก็ใช้ได้มันก็ถูกกันกับเรา อย่างนี้เป็นต้นมันก็สามารถที่จะหายหรือทุเลาจากโรคได้ นะ เพราะฉะนั้นก็นี่แหละเรื่องคีโม ก็เป็นอย่างนี้ก็ไม่ต้องไปยึดว่าต้องใช้หรือไม่ต้องใช้ นะแต่เราก็รู้ว่าไม่ใช้มันดีกว่าถ้าไม่ใช้ได้เราก็ทำถ้ามันจำนนก็ทำ นะ ถ้ามันจำนนก็จะต้องถ้ามันไม่ใช้ได้เราก็ทำแบบไม่ใช้ถ้ามันจำนนต้องใช้ เราก็ยินดีใช้เวรใช้กรรมไป นะ มาโชคก็โชคดีอีกแล้วลายหมดอีกแล้วเท่านั้นนะ ก็ยินดีรับเต็มๆหมดเต็มๆเป็นไงเป็นกันรับเท่าไหร่หมดเท่านั้นนะถ้าจำเป็นต้องชดใช้ก็ชดใช้ไป นะอย่างนี้เป็นต้น นะ <coughs> อ้าวก็น่าจะประมาณนี้นะลองภาคเพียรปฏิบัติดูแบบไหนเราสบายใจก็เอาแบบนั้นแหละเอาแบบที่เราสบายใจที่สุดนั่นแหละ เราเป็นการเรียนรู้ว่าแบบนั้นมันได้ผลแค่ไหน ที่สำคัญเราอย่าไปยึดมั่นถือมั่นว่ามันต้องหายหรือไม่หายเราก็รู้ได้ว่าถ้าหายนี่มันดีแล้วก็ภาคเพียรปฏิบัติให้ดีที่สุด นะ แล้วก็ทำใจเลยหายก็ได้ไม่หายก็ได้ หายเร็วหายช้าหายชาตินี้ชาติหน้าชาติไหนก็ได้ทำใจแบบนี้เลย แล้วเราก็ทำดีเรื่อยไปใจเย็นข้ามชาติ มันก็สบายใจ แล้วมันจะมีแต่สิ่งดีๆเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆในชีวิตร้ายก็จะทยอยหมดไปดีก็จะทยอยเพิ่มขึ้น นะเราไม่ต้องไปกังวลอะไรทั้งสิ้น นะล้างความยึดมั่นถือมั่นให้ดีอย่าไปกังวล โดยเฉพาะถ้ามะเร็งนี่นะ ได้ อะไรล่ะมันมีข้อมูลมีข่าวมา ว่าส่วนใหญ่เป็นแล้วตายเป็นแล้วแย่อย่างงู้นอย่างนี้เนี่ย มันจะเป็นข้อมูลที่บั่นทอนมากเลยถ้า เรา ไม่มีธรรมะ ไม่มีความเข้มแข็งทางจิตใจ นะมันจะแย่อย่างเร็วเลยเหมือนกัน นะแต่ถ้าเรามีธรรมะแท้ มันจะไม่หวั่นไหวหรอก นะมันจะไม่หวั่นไหวต่อสิ่งเหล่านี้ไม่ต้องไปกลัวไม่ต้องไปหวั่นไหว นะศึกษาการรักษาโรคให้ดี ก็มีคนหายเยอะแยะไปหมดเลยนะมารักษากับแพทย์วิถีธรรมนี่มีคนหายเยอะแยะ มากเลยคนหายคนทุเลา นะจากโรคเหล่านี้เพราะฉะนั้นเราก็ มีกำลังใจได้มีกำลังปัญญาได้ นะเรียนรู้กลไกการเกิดการหายโรคดีๆแล้วก็ปฏิบัติให้ถูกมันก็ไม่มีอะไร น่ากังวลหรอกนะอ้าวลองภาคเพียรดูนะอาจารย์ก็ให้กำลังใจลองทำกันดู เชิญท่านต่อไป
คำถามต่อไปค่ะจากคุณอุ้ยนะคะ